ผีนางตะเคียน มักอ้างอิงจากความเชื่อและเรื่องเล่าพื้นบ้านในประเทศไทย โดยทั่วไปแล้วจะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง สัมพันธ์กับต้นตะเคียน ผีนางตะเคียนจะสถิตอยู่ในต้นตะเคียน โดยเฉพาะต้นตะเคียนที่มีอายุมาก มีขนาดใหญ่ หรือต้นตะเคียนที่ตายยืนต้น เชื่อกันว่าหากมีการตัดโค่นต้นตะเคียน โดยไม่บอกกล่าว หรือไม่ทำพิธีขอขมา อาจทำให้ผีนางตะเคียนโกรธและอาละวาด สอง รูปร่างหน้าตา มักจะปรากฏในรูปของหญิงสาวสวย ผมยาว นุ่งห่มชุดไทยโบราณ หรือชุดไทยสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่เชื่อมโยงกับป่าและต้นไม้ บางตำนานเล่าว่ามีผิวพรรณงดงาม บางตำนานก็ว่ามีใบหน้าซีดเผือดหรือดูเศร้าหมอง สาม พฤติกรรมและความเชื่อ หวงต้นไม้ ผีนางตะเคียนจะหวงต้นตะเคียนที่ตนสถิตอยู่มาก หากใครมาทำอันตราย หรือพยายามจะนำไม้ไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต อาจถูกหลอกหลอนหรือได้รับอันตราย ให้โชคลาภ ในทางกลับกัน หากมีการบอกกล่าว ทำพิธีบูชา หรือบวงสรวงอย่างถูกต้อง ผีนางตะเคียนอาจให้โชคลาภแก่ผู้ที่มาขอ โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชค เช่นหวย ปรากฏตัวในน้ำ บางครั้งก็มีการเล่าว่านางตะเคียนจะปรากฏตัวในแหล่งน้ำใกล้เคียงกับต้นตะเคียนที่สถิตอยู่ โดยเฉพาะเวลากลางคืน มีกลิ่นหอม บางคนเชื่อว่าหากมีกลิ่นหอมของดอกไม้ไทยลอยมาตามลม ในบริเวณใกล้เคียงกับต้นตะเคียน อาจเป็นสัญญาณของการปรากฏตัวของนางตะเคียน เสียงร้องไห้หรือเรียกหา อาจมีเสียงร้องไห้คร่ำครวญหรือเสียงเรียกชื่อจากในบริเวณต้นตะเคียนในช่วงเวลากลางคืน สี่ ความเกี่ยวข้องกับการทำบุญ เมื่อมีการตัดต้นตะเคียน บางคนจะนำท่อนไม้ตะเคียนไปสร้างเป็นเสาเรือน เสาโบสถ์ หรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา โดยเชื่อว่าเป็นการทำบุญให้นางตะเคียนได้อาศัยอยู่ และได้รับบุญไปด้วย ข้อควรทราบ ลักษณะเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อและเรื่องเล่าจากปากต่อปาก ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน หากมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางตะเคียนที่เจาะจงมากขึ้น อาจมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นครับ